สวัสดีครับ
สบายสบาย
วันนี้อยู่กับแทรกเตอร์โซนกาญนะครับผม
ครับผมวันนี้พวกเรานะครับชาวแทรกเตอร์โซนกาญนะครับมากันทั้งทีมเลยอยู่กับนิวกาญจน์แทรกเตอร์มาส่งรถให้ลูกค้านะครับซึ่งวันนี้เป็นรถนิวฮอลแลนด์นะครับตัว ที ที สามจุดห้า Plus นะครับห้าสิบแรงเรากำลังตามลูกค้าไปนะครับเพื่อไปลองทดลองไถกันจริงๆเลยกับลูกค้าครับผมเราจะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราอยู่พื้นที่งานที่ต้องทำแล้วนะครับที่ต้องดุนก็เอารถแทรกเตอร์ สามจุดห้า plus นะครับมาทำเป็นงานไถนะกำลังดุนเป็นหินกรวดนะครับก็จะเป็นบริเวณพื้นที่หน้าบ้านแบบนี้เลยครับก็ตอนนี้เราดันได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งกองแล้วกำลังดีมากครับจะบอกว่าพื้นที่ข้างหลังนะครับค่อนข้างแฉะแต่ตัวยางแล้วก็ตัวแทรกเตอร์เองก็ยังสามารถที่จะเกาะพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับโอเคเดี๋ยวเรารอให้พี่นะครับเขาทำตรงนี้จนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโอเคครับ
ผมชื่อป้อมครับอยู่หนองงูเหลือมครับจังหวัดนครปฐม ใช่ครับมีห้าสิบกับสี่เจ็ดคิดยังไงก็เห็นมันน่าใช้แล้วใหญ่ดีครับ ชอบตัวนี้ครับตั้งครับคันนี้แรงกว่าครับหนักกว่าครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ป้อมมากนะครับผมที่มาพูดคุยกับเรานะครับ แล้วข้างหน้าเราจะไปป่วนกันที่ไหนฝากกดไลค์กดติดตามแทรกเตอร์โซนกาญไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย